อ่ะสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
นะครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับนะตอนนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงนาข้าวครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวมาพูดคุยกับ บุคคลท่านนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมน้องบอยครับ ทวาทิตลอกทอง อยู่ในเขตประจวบอำเภอกุยบุรี
อ่าเราอยู่ประจวบเนาะนะครับกุยบุรีแน่นอนล่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้เพราะว่ารอบที่แล้วเรามาทำรีวิวมะม่วง
ครับ ใช่ครับ
ผสมสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับนะแต่ตอนนี้เรามาดูแปลงนาข้าวบ้าง
ใช่
น้องบอยทำนาข้าวด้วย
ใช่
กี่ไร่ครับผม
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าไร่นะครับข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
กขสี่หนึ่ง
กขสี่หนึ่งนะครับแล้วที่มันเขียวๆสวยๆได้แบบนี้ ใช้อะไร
ใช้ โฟร์ ที
โฟทีฉีดไปกี่ครั้งครับ
สาม
สามครั้ง
สามครั้ง
การฉีดสามครั้งนี้เราได้ลดปุ๋ยลดเคมีไหม
ได้ครับ บทสรุปแล้วผมจะปกติจะใส่ สาม สามครั้ง
อ่า
ลดเหลือแค่หนึ่ง ลดไปหนึ่ง
อ่า
ใส่ไปสอง แล้วก็ แล้วก็ฉีด โฟร์ ที ไปสาม ปกติจะฉีดมากกว่านี้
ครับ
แต่ว่ามันพอมันไม่มีอะไรกวนเราก็เลยไม่ได้ฉีด
หมายถึงยาเคมีเหรอ
ใช่ครับ เคมี
อ๋อก็คือลดยาเคมีด้วยแล้วก็ลดปุ๋ยไปหนึ่งช่วง
ใช่ ใช่
อ่าลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วข้าวที่เราเห็นนี่ที่รอบนี้เอา โฟร์ ที มาใช้มันแตกต่างจากรอบก่อนไหม
แตกต่างครับ แตกต่าง
อืม
เพราะว่ารอบ รอบที่แล้วได้ข้าวมันจะไม่เขียว มันจะขาดปุ๋ย
อืม
ครับ
มันเหลืองหรือมันโทรมอะไรยังไง
ช่วงช่วงตั้ง ตั้งท้องนี่ต้นจะเหลืองเลย ขาดปุ๋ยไปเลยอะ
อืม อืม
มันรวงจะเล็ก
ทั้งทั้งที่เราใส่ปุ๋ยนะ
ใช่ครับ ใช่
อืมแต่รอบนี้มันแตกต่างมากไหม
แตกต่างครับ เพราะว่าการกระเตื้องของข้าวนี่มันไปได้ดีกว่า
อืม
ก็เลยลดปุ๋ยไปได้ช่วงหนึ่ง แล้วก็ฉีด
อืม
โฟร์ ที ก็จะไม่ค่อยได้ใส่ฮอร์โมนตัวอื่นแล้ว ใช้ โฟร์ ที อย่างเดียว
อืม
ครับ
ก็คือประหยัดลง
ประหยัดลง
นะครับปุ๋ยก็ลดเคมีก็ลดแล้วก็ฉีดพ่น โฟร์ ที ไปทั้งหมดสามครั้ง
ใช่ครับ
นะครับเห็นบอกว่าเอ่อยังไม่ได้ฉีดก้มรวงด้วยซ้ำยังนะครับเดี๋ยวถ้าฉีดก้มรวงนี่เป็นเรื่องครับบอกได้เลยความสมบูรณ์จะมากกว่านี้อีกอ้าวแต่แน่นอนประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ยัง <chuckles> โอเคครับ
โอเค
ผ่าน
อย่างนี้ใช้ต่อไหมฮะ
ใช้ครับ ใช้
น้องบอยคิดว่า โฟร์ ที แพงไหมครับสำหรับน้องบอย
ไม่แพงครับ กลาง
อืมกลางๆก็คือคำว่ากลางๆคือซื้อเอามาใช้ได้
ๆ ซื้อมาใช้ได้ แล้วก็ถ้าเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแหละ
อืม อืม
ถ้าให้เปรียบเทียบกับเคมีหรือหลาย ๆ อย่างที่เราใช้มันจะลดครึ่งต่อครึ่งเลย
อืมโอเคอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แชร์ให้กับพวกเราฟังเอาใจช่วยครับขอให้น้องบอยได้ข้าวเยอะๆรอบที่แล้วได้ไปเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าไร่เนี่ยนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่แต่ที่แน่ต้นทุนลดแล้วครับนะครับ
ใช่ ลดครับ ลด
ได้ผลลัพธ์เขียวๆสวยๆแบบนี้แถมยังได้เรื่องของสุขภาพด้วยที่ไม่ต้องใช้เคมีเยอะแยะนะครับอ่าโอเควันนี้นะครับขอบคุณน้องบอยมากผมณัฐพงษ์
ครับ ใช่
มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ